สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามากับ smart home ด้วย Home Assistant กันหน่อยดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ smart home เนี่ยเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกระบวนการเชื่อมต่อด้วย Zigbee อยู่แล้วใช่ไหมคลื่นสัญญาณอ่ะก็จะมี Zigbee กับ Wi-Fi ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น Home Assistant เนี่ยของผมก็จะใช้เป็นเจ้าตัว Raspberry Pi ตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้มันไม่มีตัวเขาเรียกเสาสัญญาณของตัว Zigbee ใช่ไหมเราก็จะต้องใช้ Wi-Fi หรือว่าเชื่อมต่อจากแพลตฟอร์มอื่นๆที่มันรองรับ ไม่ว่าจะเป็น Yeelight HomeKit หรือว่าเสี่ยวมี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้อุปกรณ์หนึ่งเราก็ไปเชื่อมต่อกับ Home Assistant เลยก็นี่ ก็มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัว Zigbee2MQTT นั่นเอง อันนี้ก็ราคาถูกมากเลยนะ 299 บาท 300 นี่แหละ อันนี้ก็จากทางร้าน Lin Connect นั่นเองนะครับทำไมมันถึงราคาแค่นี้เอง ก็คือตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อได้ประมาณ 20 กว่าอุปกรณ์เองนะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ระยะการเชื่อมต่อเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใครที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าใครที่อยากจะลองเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ ด้วยราคาที่มันถูกมากๆเลยนะตรงนี้อ่ะเนี่ยในถุงก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็คือเอาตรงนี้ USB ใช่ไหมถอดหัวถอดท้าย แล้วก็เสียบเสาอากาศแค่นี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ ไม่ว่าเป็น Smart Life Xiaomi หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีgateway ใช่ไหมก็เอาไว้คอยเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ ผ่านเจ้าตัว Zigbee นั่นเอง ในเนี้ยมันมีเสาสัญญาณหรือว่ามีคลื่น Zigbee ที่สามารถเชื่อมต่อได้อยู่แล้ว ซึ่งในตัว Raspberry Pi เนี่ยมันไม่มี หรือว่าเราเตอร์ที่บ้านเราเนี่ยมันก็ไม่มี เราก็เลยจะต้องซื้อตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้เป็นสัญญาณหรือว่าเป็นสะพานเชื่อมต่อไปนั่นเองนะครับ เรามีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีเสาอากาศอันบิ๊กบึ้มใช่ไหม <laughs> อะไรมันจะไปใหญ่ขนาดนี้ ใช้แบบที่เขาแถมมาก็ได้นะ โอเค หมุนเข้าไปปุ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เสียบไปเลย มีไฟสีเขียวขึ้นมาก็เสียบหลัง Raspberry Pi ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเว็บเขาเนี่ย แล้วก็กด get start เขาก็จะบอกเลยนะครับผมว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันมาบ้าง ก็ Zigbee2MQTT ใช่ไหมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็น Raspberry Pi ใช้ Linux เป็น Windows หรือว่าเป็น Mac OS ก็ได้ แล้วก็ตัวอุปกรณ์เองนี่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เฮ้ยชุบมีอีกตัวหนึ่งแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะมีทิปด้วยเขาบอกว่า to improve network range ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ที่มันเสถียรแล้วก็สัญญาณแข็งแรงเนี่ยเขาก็ให้ใช้ USB extension นั่นเองนะครับ ก็คือไม่ได้เสียบไปกับตัว Raspberry Pi เลย สมมุติว่าเรามีตัว Zigbee อยู่อีกห้องหนึ่งใช่ไหมเราก็ extension ไปอยู่ข้างๆเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วมีอีก 50 อุปกรณ์จะไว้ตรงไหนนี่ก็คือโยงออกมานิดหน่อยก็พอนะครับผมก็มันจะได้ไม่ไป interfere หรือว่าไม่ไปรบกวนกับสัญญาณ Wi-Fi ก็มันใช้เป็น 2.4 GHz เหมือนกันนะ อันนี้เขาเขียนมาเลยนะครับผมกดเข้าไปดูใน information ได้ อันนี้เราก็เสียบแล้วก็ใช้งานไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็ติดตั้งเนี่ยก็ดูจาก Channel Magi ได้เลยนะครับผมก็คืออธิบายเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะ หรือจะมาดูไปด้วยกันก็ได้นะอ่ะก็กด Add on Store ตรงนี้แล้วก็ search มา Mosquito ตรงนี้เลยนะครับ Mosquito Broker เราก็จะเจอแล้วใช่ไหมกดไป แล้วก็ทำการ install ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาตรงแท็บที่ 2 นะครับผม document แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับผมปึ๊บนี่จะมาเจอกับ login แล้วก็ username password ใช่ไหมให้ copy ตรงนี้เลยนะครับผม Ctrl C ไป แล้วก็ configuration นี่ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะเคาะไปทีนึงแล้วก็ Ctrl V เลย แล้วก็ให้ใส่ username กับ password นะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องตรงกับเจ้าตัว Home Assistant ก็ได้ เราจะใส่อะไรก็ได้นะ ใส่ไปเลย แล้วก็ W O R D password แล้วก็จะใส่เป็น username โอเค แล้วก็ password แล้วก็กด save ไปได้เลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ restart add-on แล้วก็ลองมัน restart นะครับผม แค่นี้เอง หลังจากที่เราใส่ username กับ password เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็มาที่ซ้ายล่างนะครับผม configuration แล้วก็ integration อันที่ 2 นะครับผมนี่กดเข้ามาเราก็จะเจอกับตัว MQTT ที่เรา configure ตัว username กับ password ไปเรียบร้อย แล้วก็มากดได้เลยนี่กด configure แล้วก็กด submit แค่นี้เองนะครับเราก็จะเจอกับอุปกรณ์ 2 ตัวที่เราเคยเชื่อมต่อเอาไว้แล้วใช่ไหมเราก็สามารถเลือกได้เลย โอเค เดี๋ยวเราขอเลือกไปก่อนอยู่ bedroom ทั้งคู่ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้เราเคยเชื่อมต่อไปแล้วใช่ไหมมันก็เลยขึ้นมานะครับ แล้วกด finish แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ตัว Mosquito Broker นี่ ก็จะต้องไป copy add-on repository เดี๋ยวเราจะทิ้งตัวลิงก์ของ GitHub ไว้ตรงคลิปด้านล่างนะ นี่เราก็กดตรงเครื่องหมายซ้อนกัน copy เรียบร้อย เติม ed เสร็จแล้วก็มาที่ตัว supervisor นะครับผม ด้านซ้ายล่างนะ แล้วก็ตรงนี้ add-on อันที่ 2 เลย แล้วก็จุด 3 จุดนะครับผมกดเข้าไปอันแรกเลยนะครับผมปุ๊บ นี่แล้วก็กดตรง add ตรงนี้ Ctrl V ลงไปเลยที่เรา copy ไปตะกี้นะ แล้วก็กด add แค่นี้เลย เขาก็จะบอกมานะ duplicate ก็คือเราเนี่ยทำการ add แล้วมันก็ซ้อนกันก็คือทำการ add ไปเรียบร้อยแล้วแหละอ่ะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมตรงแว่นขยายนะ กด search แล้วก็อ่ะเลข 2 เลยก็ได้ Zigbee 2 MQTT นี่แล้วก็เจออันแรกนะครับผมกดเข้าไปเลย ของเรามัน install เรียบร้อยแล้วใช่ไหมใครกดเข้ามาครั้งแรกก็กด install ก่อนนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับผม configuration หลังจาก install แล้วเนี่ย มันจะยังไม่มีตรงนี้นะ บรรทัด 8 บรรทัด 9 เนี่ยปึ๊บลบลงไปชึบชึบมา มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ให้เรา ปึ๊บ enter ไปทีนึง แล้วก็ใส่ตัว username กับ password ที่เราได้ทำขั้นตอนแรกไปนั่นเองนะครับ ตรง mosquito ยุงตัวน้อย แล้วเราก็ใส่ไปให้ตรงนะ เสร็จแล้วเราก็กด save แค่นี้เอง แล้วก็ restart add-on เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้เจ้าตัว dongle อันนิดเดียวเนี่ยเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหรือว่า Zigbee อุปกรณ์อื่นๆที่เขารองรับอ่ะเออแล้วอุปกรณ์ที่เขารองรับ ก็สามารถมาดูในหน้าต่างแรกของเจ้าตัว Zigbee 2 MQTT ได้เลยนะเราก็จะเจอกับ Support Device ตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปเนี่ยเต็มเลยนะครับผมคือเยอะมากอุปกรณ์ที่เขารองรับนะ 2 300 เนี่ยโอ้เยอะจริงๆ เราไม่รู้ว่ารองรับหรือเปล่าซื้อมาก่อนนะครับผมกดเข้าไปเดี๋ยวเขาก็รองรับให้นะฮะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะครับผม Supervisor แล้วก็ Zigbee 2 MQTT นะครับผมที่เราดาวน์โหลด แล้วก็เปลี่ยน username password เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากดตรงนี้ show in sidebar เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาหน้าต่างแรกนะ ก็ใช้งานง่ายๆเลย แล้วก็กดมาปุ๊บ แล้วก็รอมันโหลด เฮ้ยชึบ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วของเราเนี่ยมันก็จะอุปกรณ์มา 2 ตัวใช่ไหมถ้าเกิดว่ากดเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันจะยังไม่มีหน้าต่างนี้นะ มันจะไม่มีอะไรเลยเรากดใส่ถังขยะไปก่อนdelete แล้วก็อีกอันนึงปุ๊บ แล้วก็ force remove กด delete ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะลองมาเชื่อมต่อให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า ก็คือทุกตัวที่เป็นอุปกรณ์ Zigbee อ่ะให้ทำการกด reset นะ กด reset ปกติเลย เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นของ Aqara นะ มี 6 ปุ่มเลย Aqara Opel Opera เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา reset แล้วก็ใช้งานให้ดูกันหน่อยดีกว่า เนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีปุ่มให้กด reset นะ กดค้าง แล้วมันก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงเนี้ยกระพริบ แล้วในตัวของเจ้าตัว Zigbee 2MQTT เนี่ยก็กด permit to join all แล้วก็ลองมันทำการ pair แล้วก็เชื่อมต่อกันแค่นี้เองนะครับผม อ่ะง่ายๆเลย อันนี้ใช้งานดีนะ มันจะเป็นแบบแม่เหล็กด้วย โคตรแจ๋วอะนี่ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้แบบข้างนอกหรือว่าจะไปห้องต่างๆเนี่ยก็กดได้เลยนะครับ อันนี้ก็มี 6 ปุ่มเนาะ เราสามารถ custom ได้ด้วย ลองมันทำการจอยแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่ไงเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยเราก็จะเป็นนี่ friendly name ก็จะเป็นชื่อของเราใช่ไหมแล้วก็ manufacturer อะไรพวกนี้ ข้อมูลต่างๆนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้หากันได้ง่ายๆนะ เราก็เปลี่ยนเป็นเลข1แล้วกัน เพื่อนๆจะได้หาได้รวดเร็วนะครับผม ก็แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลยนะ นี่กดเข้าไปก็มาเจอกับพวกข้อมูลอุปกรณ์ใช่ไหมแล้วมาลองใช้งานกันหน่อยดีกว่า ก็มาที่ configuration นะสำหรับผมชอบมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ device แล้วก็เลข1นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยก็มาเจอกับอุปกรณ์อันนี้นั่นเองนะครับ เออเรามีไฟสตูดิโออยู่ข้างบนนะ ดูกันหน่อย โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นไฟสตูดิโอผมนะ มันจะเป็นตัว Walk Smart Socket Smart Plug อ่ะ รีวิวอันนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เชื่อมต่อผ่าน Tuya มานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวนี้ได้มาครั้งแรกก็กดเล่นไปก่อนนะ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อเนี่ย ให้มันทำการรู้จักนะครับผมนี่กดค้างทุกปุ่มแล้วก็กด double click แล้วกดคลิกทีเดียว แล้วก็มาตรง automation ตรงนี้นะ คือตอนแรกเราได้มาหรือว่าเราเชื่อมต่อมันไม่มีอะไร suggest หรือไม่มีอะไรให้เล่นเลยเหมือนกับมันไม่รู้จักเนี่ยดู something when เนี่ยโอ้โหมันสามารถทำได้เยอะมากเลยนะ ให้มันส่งสัญญาณไปให้ตัวนี้รู้ก่อน เอาเป็น button 1 single click นะครับผมก็คือ action ตรงเนี้ยแล้วกดมาเขาก็จะเป็นแบบว่า suggest ให้เลยนะครับนี่หรือว่าจะมาเปลี่ยนตรง trigger ก็ได้ตรงนี้ trigger ก็คืออุปกรณ์ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกเลยนะครับ เพราะว่าเราเลือกจากอุปกรณ์มันมาแล้วเนาะแล้วก็จะเป็นชื่อ automation นะ ก็จะเป็น studio แล้วกัน อ่ะ โอเค ง่ายๆเลย แล้วก็ trigger เลือกเสร็จเรียบร้อย ก็ button 1คลิกใช่ไหม แล้วก็ action จะให้มันทำอะไรของผมเนี่ยมันจะเลือกเป็น device ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น scene ก็ได้ อ่ะโอเค นี่ไงผมมีตัว Yeelight Strip อยู่รอบๆ ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่เพื่อนๆอ่ะ แล้วก็กด device ตรงนี้เลยนะครับ action ข้างล่างจะให้มันทำอะไร ก็คือเลือก device นะ ก็เป็น Yeelight แล้วก็ปึ๊บ นี่ Yeelight Strip Studio เสร็จเรียบร้อยแล้ว Toggle ก็ได้ มันก็สามารถมาเลือก on off toggle increase decrease brightness อะไรเงี้ย flash ก็ได้ อ่ะ แล้วก็กดเปิดปิดแล้วกัน toggle แค่นี้เองนะครับ แล้วก็กด save ปึ๊บ ใช้งานได้แล้วเรียบร้อย มันก็จะเป็นตัวเลข1ใช่ไหมอ่ะ ผมลองกดตัวเลข1ชึบ นี่ก็จะปิดแล้วนะครับกดอีกทีหนึ่งก็จะเปิดก็จะใช้งานง่ายๆแบบนี้นะ หรือไฟสตูดิโอที่ผมเอามาโชว์ใช่ไหมก็กด Action ด้านล่างได้นะครับผม Add Action แล้วก็จะใช้เป็น scene ก็ได้ของผมเนี่ย Activate Scene มันจะมี scene ที่อยู่ในแอป Smart Life นะครับผมมันจะมาให้อัตโนมัติเลย จะมี scene เปิดปิดแอร์ scene อะไรต่างๆเนี่ยมันมาแบบไม่ต้องมา create ในเนี้ยเรา create scene เสร็จสรรพในตัวแอปของมันเองก็ได้ Smart Life Mi Home อะไรเงี้ยมันมาเลยนะ แล้วก็จะเป็น scene ตัวตรงนี้ Walk Studio Reverse Switch นะครับ เราจะมีตัวสวิตช์ของตัวไฟธรรมดาเนี่ย แต่ว่าเราใช้เป็น Smart Plug ใช่ไหม มันคุมแยกแต่ละช่องได้เลยนะครับ อ่ะเราลองกดตัว save ทีนี้เรากดเลขหนึ่งเนี่ย ไอตัวไฟอันนี้ก็จะปิดนะครับ กด นี่ปิดแล้วปิด เอ้ยชึบอาจจะช้ากว่าตัว Yeelight นิดนึงนะครับ กดอีกทีนึงเปิด แล้วก็เปิดเรียบร้อย เดี๋ยวผม insert รูปให้ดูมันอยู่ข้างล่างเละเทะมาก โอเค และนี่ก็จะเป็นตัว Zigbee 2 MQTT 299 บาท เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตามไม่ทันอีกทีนึงนะ ตัวคลิปรีวิวแล้วก็ตัวคลิปการติดตั้ง เดี๋ยวผมจะทิ้งของ Magi เอาไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับผม ขอมาเสริมหน่อยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะใช้อุปกรณ์ที่เยอะกว่านี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ก็ร้านเดิมเลยนะ Lin Connect ก็จะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ 1,300 กว่าบาทเนี่ยแหละจำราคาไม่ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ก็สามารถ Connect ได้ถึง 200 กว่าตัวเลยนะครับ แล้วก็สัญญาณแรงแล้วก็ไกลขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมไป วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่ต้องยื่นหน้ามาหน่อย โอเค ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย